ทุกคนคะ love มาก <laughs> I like this ว้าว 안녕 สวัสดีค่ะ พี่น้องมือนี้สะใภ้เกาหลีปากเสียอาสิพามาเปิดกล่องนะคะ กล่องของขวัญปีใหม่นะคะบ่เป็นกล่องสุ่มแต่อย่างใดนะคะ ก่อนอื่นกะให้โอปาไปยกกล่องมาก่อนนะคะรู้สึกว่ากล่องมันสิใหญ่แห้งเหลือเกินเป็นของขวัญปีใหม่ที่พ่อปู่ซื้อให้นะคะ เปิดเลยจ้าให้โอปาเป็นคนเปิด เพราะว่าเบนเตี้ยนะเบนใส่กรรไกรบ่ถนัดให้โอปาเปิด กล่องมันรู้สึกกล่องมันสิใหญ่ใหญ่เกิน <laughs> เกินตัวเกินไปหน่อย What color <gasps> Need to do เหรอ Need to do เหรอ ต้องประกอบเองบอกทุกคน Oh my god
这次我真的睡着了。
อันนี้เขาก็มีคู่มือมาให้นะคะ คู่มือการใช้แล้วก็เบอร์โทรติดต่อหรืออะไรสักอย่าง <laughs> มีหนังสือมาให้นะคะ แต่ว่ารู้สึกว่า เขาจะให้ประกอบเองบอก เราต้องประกอบเองเหรอ เรา need to do เหรอ โอเค
Same oven.
โอเค โอเค you do start <laughs> โอเค อ่ะ for you making how can do นี่อุปกรณ์ อุปกรณ์ อุปกรณ์เยอะแยะ ว้าว
피부에.
สวยมากทุกคน เต่างามแห้งนะคะมากันจะเอาไปแค่นะโอ้ ทุกคนค่ะ love มาก <laughs> I like this โอ้ยสวยมากทุกคน อุ้ยสวยแห้งนะคะ อันนี้ผัวออเดอร์ออปปะปาออเดอร์ผัวออเดอร์เหรอ สรุปเป็นของขวัญสรุปเป็นของขวัญปีใหม่ของสามีนะคะ เพราะว่าสามีบอกว่าสามีเป็นคนสั่ง <laughs> อุ้ยสวยมากทุกคนทางกันดีอุ้ยมันไม่ออกอุปกรณ์สามชิ้นหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่สี่ชิ้นอันนี้อยู่ตรงนี้ และอันนี้ อันนี้ stay out
음,
one one try
음, one cooking something.
ถ้าอยากถ้าอยากแบบว่าทอดไก่ทอดเฟรนช์ฟรายทอดอะไรอย่างนี้ก็ใส่เข้าไปในนี้เฟรนช์ฟรายป๊อปคอร์นป๊อปคอร์น can ไหม
음,
เฟรนช์ฟราย chicken
Chicken steak, fish, sausage,
อ๋อ
corn.
corn corn สามารถอบได้เหมือนกันกับหม้อ air fry ทุกอย่างนะคะขนมปงขนมปังพิซซ่งพิซซ่าได้หมดเลย อืมอบผักอบอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยทุกคนเลิศมาก เดี๋ยววันหลังถ้ามีเมนูอะไรที่ต้องทำเกี่ยวกับหม้อ air fry เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูแล้วกันนะคะ ว่าเราใช้หม้อ air fry เครื่องนี้ยังไงนะคะ
นี่เลยค่ะ เขาก็จะมีบอกเลยนะว่าอันไหนอบเท่าไหร่ใช้ไฟเท่าไหร่นะคะ เวลาเท่าไหร่อุ้ยง่ายมากๆเลย ก่อนจะเอาไปใช้ก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อน
Oven.
ใช่แล้วคนยกก็ต้องเป็นโอป้า
这次
เพราะว่าเครื่องใหญ่ขนาดนี้ใครจะไปยกไหว
我真的睡着了。
งานงอกแล้ว หาที่ตั้งไม่ได้เลย สงสัยเครื่องจะใหญ่เกินไป อ่าสรุปก็ต้องย้ายหม้อหุงข้าวออกไป แล้วก็เอานางมาตั้งแทน วันนี้เราก็ต้องประเดิมด้วยเมนูไก่ ไก่อบสิรออะไร เออ มันเลิศตรงนี้นี่แหละ ไก่สุกไม่สุก มองไม่เห็นก็เปิดไฟเลยสิจ๊ะ
ลองทำไหมคะ
เอาไก่สุกแล้ว
아주
ขอตัวไปกินไก่ก่อนนะทุกคน
지랄 염 병을 하던.
ไก่เราใช้ไก่ที่เขาหมักสำเร็จรูปแล้วเอามาอบ air fry เอานะทุกคน ขอตัวไปกินข้าวก่อนดูแลสุขภาพด้วย อันยอง